ทำแล้วเมื่อวานเนี่ยคลิปอะ
เอามานะฮะมาเดตาเอามาปลูกปลูกใหม่นะนะ
กินกินเมี่ยงแต่ยังไม่ได้เอาลง
มันมงเอาเพลงพักมาเวลาบดเขาจะเบรก
กินเมี่ยงอะไรวันนี้นะหึ
บดและพักมือนี้ก็ได้
เมี่ยงอะไร
เมี่ยง
เมี่ยงอะไรไม่
เมี่ยงข้าวน้ำ
แต่โบดเช้านี้ก็ได้
ไม่ใช่
จิ้ม
นี่ของน้องบางโบ
เมื่อวานเมี่ยงอะไร
หัวบ่ได้แห้ง
เมี่ยงหมูกรอบกับหมูนึ่ง
ก็เด็ดมันแห้ง
เพิ่มมันชอบหมูหมูนึ่งหมูต้มมันนิ่มหมูกรอบมันเหนียวขึ้นมา
โอ้ยรถละเอียดค่อยสิรถอีก อันนี้สิบดกิน
มันแข็ง
แล้วน้องกินในน้ำส้มนะ
อืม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 
ที่ที่อยู่โอ้โหสูนนั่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 นมันสูนมันตีเขาแต่ทีเออสู
อืม
กินแล้วว่าเอาลูกไปอาบน้ำยังวะ
น โอ้ยสูนมันคือคนอื่นได้นะเออ
อาบน้ำน้องอะแล้วแรงหรอปะ
ใคร
อืม
คือวันนี้กินอีก
อ๋อทำไมพ่อกิน
มันคือเขาข้าใส่อีบอก
อืม
มันหายเอ็ดอะ
ครับ
มึงหยาดหยาดอยู่
เมื่อคืนนี้แม่ได้ออกไปตามหรือเปล่า
อืมรับไม่ได้สน
สะสมที่เป็นงอแอแม่ไม่อีกเลยเนาะ
อืมอุ่นเลยตื่นตอนประมาณหกทุ่มหกทุ่มมันได้ยินเสียงลำโพงเพิ่นนองอืดอืดโอ้ยมามาสิออกมาแล้วปิดปิดปิดลำโพงขึ้นนองฮะ อืม
ปกติพ่อกิน แม่ใช่ไหมปกตินะพ่อจะกินส้มตำคำใหญ่กว่านี้แต่อันนี้ทำไมพ่อกินคำนิดนิดเดียว
อืม อันนี้ตีสี่ตีสี่เหรอมีผู้ให้เหรอตื่นลุกมาเบิ่งม็อบสลายแล้ว เจ้าภาพก็นอนแล้วบ่ได้สนเด้อ
อืมเอาให้กินอีกหนึ่ง
เออให้น้องกินเด้ว่าลูกกินหลาย
ยกขึ้นอีก
อืมอร่อยไหม
แซ่บเหรอ
เบิ่ง ถ้าเบิ่งแบบมันเพิ่นมันเว้าเป็นนี่นะ
อืมน้ำพริก
กินแน่ กินแน่เนี่ยอืม
ขอกินหน่อยขอกินหน่อยเหรอนั่นนั่นเห็นบอกมันขอ
หนูกินด้วยฮะ
พอแล้วพอแล้ว
แบบมือ แบบมือ
อ่า
พอแล้วมันคือน้ำอัดลมเองกินเยอะไม่ได้
อืมพอแล้ว กินเยอะไม่ได้ท้องจะเสียพูดพูดพูดชูนแล้วพูดมาเรียกแม่ก่อนจ้ะ
ไปตอมแต้มถอดทรงถอดเสื้อมามันย่างไปหาพ่อมันเลย
นั่นนั่นนั่นอ๋อขอถ่ายรูปเอาน้ำพริกกินนะ
ก็ไข่ค่อยจะตัด
มาถ่ายรูปกับน้ำพริกกินเลยเห็นบ่เออนั่นนั่นนั่นเขากินเอ้ามันยิ้มเนาะเอ้ามันยิ้มเอาเอ้าเอ้าหมูตอนยิ้มนะเอ้าเขาก็มีเห็นแล้วก็อยู่นี่
อย่าเพิ่ง เห็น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 อยู่เห็น
นั่นเลย
ที่ไปที่ไปพวกมันน่ะทอดอันเซอร์มันแล้วปล่อย
อยู่
มาถอดเสื้อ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 
มันเข้าไป แล้วก็ไปเอาตะไคร้มาเฮยย่ายนะ
อ้าวยกแขนขึ้น
จะมีมาโบบเซอร์หรอวะ
นั่น รู้จักความได้นะคุณนั่น
พวก พวกที่ขม
เออ
พวกที่ขมเลยเอ็ดคักเลยนะเขาเอ็ดนะถุงละห้าบาท
นั่น นั่นคุณรู้จักความได้นั่นมาถอดกางเกง
น้ำพริกรู้ตัวน้ำพริกรู้ตัว
ยก
เมื่อกี้ที่ไม่เห็นน้ำพริกน้ำพริกเดินไปดูแล้ว
ถ้าเก้าอยู่หนองแสงนะจงสมอะ
นั่นมันรู้จักความ
หนูเดินไปดูแล้วหนูเดินไปดูแล้วหนูรู้หนูรู้ตัวหนูรู้ตัวว่าโดนถ่ายอยู่ เพราะว่าแม่ไม่ควรตั้งโทรศัพท์แบบนี
ไปอาบน้ำตำแต้มเล้ ยโอ้ยคุณจะไปอาบน้ำเลยคุณเป็นเก่งเลย
ไปตอมแต้มหาพ่อเลย
ไปไปตำแต้มเร็วเร็วเร็วเออเดี๋ยวพูดไปให้พ่อไปถอดให้ไป
เสื้ออันส่งขาสั้นเสื้อแขนสั้นเริ่มหอนเริ่ม
ให้พ่อถอดให้เด้อ
เมื่อคืนนี้ยังได้เปลี่ยนสุดทำไม
ไป ให้พ่อถอดให้เด้อไป
เข้าใจเอ็ดได้ถุงละห้าบาท
อยู่หาเงิน
บ้านเฮามันบ่ได้แล้วหาคนสุด
ของเอาสาวไปแล้วเนาะ
ๆอืมอันนี้ละห้าบาทนี่กันเพิ่นใส่ลุงหลายอันนี้ส่งตัวไว้เที่ยว
แม่
มื้ออื่นเฮือตาอันเก็บมาแข็งคือแต่สาวแหละเอามือบานให้ซ้ำเลือกเอา
เออ เราตื่นเสาอยู่
แม่
อืม
วันพรุ่งนี้เราจะได้ไปดงรถไฟใช่ไหม
เช้านี่เพิ่นตื่นก็ยังเข้าไปนอนอีกโอ้ย
แล้วเราจะได้ไปไปบ้านยายด้วยใช่ไหม
บกเวกล้นฮอดมือ
อืม
เย
เวกล้นฮอ้ดมือ
ถามทำไม
รู้ไหมทำไมหนูรู้
อืม
รู้ไหมทำไมหนูรู้
มา
ฮะ
มา
แม่ก็ตอบ แม่ก็ตอบมาก่อน
โอ้ยก็รู้แหละ คนสอนรู้สอนเห็น
คำตอบคือ
ตื่นเช้าแล้ว
ยายบอก
เช้าดอกเก้าโมงละเก้าโมงสิบโมงละทันเถอะหาหมอ
ว่าพรุ่งนี้อืมหนูจะได้ไป หา
ใครเสื้อนั่นนะ
ร้านตะโกะ
ร้านตะโกะและตะโกะยิมเปยและคัน
โอ้ยน้ำพริกบ่ได้ไปเด้อเขามีร้านใหม่แล้วหน้าบ้านเรานะมีทุกอย่าง
น่ะ มองเลย
อีกสองเดือนนี่เขาก็ทำบัตรรูดแล้วอาหารของขายเขาเหนือตะโกะเด้อ
มอมันไปร้านตะโกะมันไปเอาของลิ้น
แล้วก็ของกิน
ลูกหน้าบ้านเราน่ะ มีลูกชิ้นทอดด้วย
อะไรร้านตะโกะอะ
ไม่มีลูกชิ้นทอดเออ
ร้านตะโกะ
อีกสองเดือนก็พลาดแล้ว
ร้านตะโกะยังมีอยู่ไหม
เอ็ดบัตรรูดอีกสองเดือนก็
เอาไปไอ้นั่นเนี่ย เอาไปใส่ไว้ที่เดิมเนี่ย เดี๋ยวได้กินอีกเสียดายนี่ไงกินแล้ว
ลุกไปลุกมาไปวิ่งก็ได้นี่
หมดพอดีเลย
เออ แม่จะเก็บแล้ว
พี่เห็นมีดน้อยใหญ่บ่
บ๊ายบายถ้ามี
อืม
ยายยายหนูอยากให้ยายไปขอน้ำจิ้มให้หมูอ่ะ เอามากิน.